เราคนไทย เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรามีธงชาติไทยอันเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านยืนตรงเพื่อเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เรียนเชิญท่านประธานศูนย์ท่านพนีธงไตรรงค์ ธงชาติไทย สีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยขอเรียนเชิญท่านประสานมือแล้วจับมือกันไว้แสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนไทยที่มีต่อผืนแผ่นดินไทยของเราค่ะ ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจค่ะเปล่งเสียงร้องค่ะ
ที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไรลงโบกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองชม แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ดี เสียงหัวใจดังด้วยกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืน
ธงไตรรงค์ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ธงชาติของเราได้มาจากการเสียเลือดเนื้อและวิญญาณของบรรพบุรุษไทย ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมบันทึกภาพเพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้าพร้อมกันค่ะ